ในเดือนมีนาคมของปี 2017 เจียง เป่าหงอดีตรองนายกเทศมนตรีเมืองอู่เวยมณฑลกานซู เดินเข้าไปในห้องส่วนตัวพร้อมกับเงิน 18.2 ล้านบาท เมื่อทุกคนพากันงุนงง เจียง เป่าหงก็คืนเงินทั้งหมดให้กับซุนหม่อผู้เป็นเจ้าของเหมือง หลังจากจ่ายเงินคืนแล้ว เจียง เป่าหงคิดว่าการให้เงินในที่สาธารณะของเธอจะช่วยชีวิตเธอได้อย่างแน่นอน แต่คาดไม่ถึงว่ามันจะเร็วเกินไปที่จะดีใจ ในวันที่ 10 สิงหาคมปี 2018 กลุ่มคนในเครื่องแบบของฝ่ายควบคุมได้มาเคาะประตูห้องทำงานของเจียง เป่าหง เมื่อเห็นคนเหล่านี้ เจียง เป่าหงก็รู้สึกกังวลใจ แต่ก็ยังรู้สึกโชคดีในใจอยู่บ้าง อย่างไรก็ตาม ในตอนที่เจ้าหน้าที่กำลังสอบสวนเจียง เป่าหง พวกเขาก็ยังคงรู้สึกตกใจกับความโลภและความระวังตัวของเจียง เป่าหง ใครจะคิดว่ารองนายกเทศมนตรีคนสวยที่มีชื่อในท้องถิ่นจะกล้ายักยอกเงินกว่า10ล้านบาทกัน แล้วเจียง เป่าหงมาจากไหน ทำไมสามารถทำเงินได้มากในเวลาไม่กี่ปี สวัสดีทุกคน นี่คือเรื่องแปลกในหอจดหมายเหตุ ในปี 1974 เจียง เป่าหงเกิดที่เมืองฮาบินมณฑลเฮหลงเจียง ตั้งแต่เจียง เป่าหงเกิดมา ทุกคนที่มาดูเธอในตอนเด็กๆต่างก็เห็นพ้องต้องกันว่าเจียง เป่าหงสวยมาก เจียง เป่าหงที่รู้ว่าตัวเองสวยมาตั้งแต่เด็กๆ ไม่ได้วางแผนที่จะใช้รูปลักษณ์ของเธอเป็นอาวุธในตอนแรก เพราะเธอฉลาดพอ และก็ยังเรียนเก่งอีกด้วย จนกระทั่งสำเร็จการศึกษา คะแนนของเธอก็ไม่ต่ำกว่า10อันดับแรกในโรงเรียน ในโรงเรียนเธอยังเป็นเด็กผู้หญิงที่คุณครูชอบมาก เจียง เป่าหงมีบุคลิกที่ดีมาก เวลาที่ต้องเข้ากับเพื่อนร่วมชั้น ในโรงเรียน ทุกคนก็ยังยกย่องเธอเช่นกัน ตั้งแต่ช่วงมัธยมต้นก็มีเด็กผู้ชายจำนวนมากที่ส่งจดหมายรักมาให้กับเธอ แต่เจียง เป่าหงในเวลานั้นมุ่งเน้นไปที่การเรียนเท่านั้น แม้แต่ในตอนที่เข้าเรียนในมหาวิทยาลัย เธอผู้ที่เพิ่งเข้ามาในมหาวิทยาลัยก็ได้กลายเป็นดาวมหาลัยไปตามปกติ ในปี 1993 เจียง เป่าหงได้สอบเข้าในมหาวิทยาลัยที่เธอชื่นชอบได้ คือการซู University of Political Science and Law ขณะเรียนอยู่ในมหาวิทยาลัย บุคลิกของเจียง เป่าหงได้เปลี่ยนไปอย่างมาก จากบุคลิกที่เก็บตัวเงียบๆ ก็เปลี่ยนมาเป็นคนที่ชอบเข้าสังคม หลังจากเข้ามาในมหาวิทยาลัย เจียง เป่าหงก็ได้เข้ามาบริหารนักศึกษาได้อย่างราบรื่นด้วยรูปลักษณ์ที่โดดเด่นของเธอ ในสโมสรนักศึกษา หลังจากเข้ามาในสโมสรนักศึกษาแล้ว เจียง เป่าหงก็ได้รู้ว่าการได้เป็นผู้ที่คอยจัดการกับเรื่องต่างๆนั้นมันรู้สึกดีมาก เจียง เป่าหงก็ค่อยๆเริ่มตกหลุมรักกับความรู้สึกในการจัดการผู้อื่น ในตอนแรก แม้ว่าสโมสรนักศึกษาเล็กๆนี้จะจัดการนักศึกษาหลายคน แต่ท้ายที่สุดก็ยังมีคุณครูที่คอยจัดการอยู่ด้วย จึงไม่มีพื้นที่ให้แสดงความสามารถมากนัก แต่ประสบการณ์ในสโมสรนักศึกษา ก็ทำให้เจียง เป่าหงได้เข้าใจ ว่าหากความสามารถส่วนบุคคลของตัวเองโดดเด่น ก็จะประสบความสำเร็จในการเข้าสู่สังคมในอนาคต และเจียงเป่าหงก็ยังเข้าใจถึงข้อบกพร่องของตัวเอง ซึ่งนั่นก็คือบุคลิกที่ยังไม่เฮฮาพอ เพื่อที่จะฝึก skill การพูดของตัวเอง เจียงเป่าหงยังเข้าร่วมการแข่งขันโต้วาทีถึงหลายครั้ง ในตอนแรกการเล่นของเจียงเป่าหงนั้นยังไม่มั่นคง จึงมักจะแพ้ฝ่ายตรงข้าม แต่เจียงเป่าหงไม่สนใจกับความล้มเหลว หลังจากอภิปรายในแต่ละครั้ง เจียงเป่าหงก็ใช้ประสบการณ์ของเธอมาชดเชยข้อบกพร่องของตัวเอง หลังจากผ่านไปช่วงเวลาหนึ่ง เจียงเป่าหงก็ได้พบว่าในการโต้เวทีก็มักจะเสมอกันแล้ว ในที่สุดก็เริ่มได้เปรียบ ผลลัพธ์นี้ทำให้เจียงเป่าหงตื่นเต้นมาก ไม่นานเจียงเป่าหงก็ได้เข้าสู่ฤดูกาลแห่งการสำเร็จการศึกษา เมื่อเทียบกับคนอื่นๆที่กำลังยุ่งอยู่กับการหางานทำ ความคิดของเจียงเป่าหงนั้นเรียบง่ายมาก นั่นคือตัวเองชอบที่จะจัดการ ดังนั้นเมื่อจบการศึกษา เจียงเป่าหงจึงสอบเข้าไปเป็นข้าราชการ ในเดือนกรกฎาคมปี 1997 ในขณะที่เพื่อนร่วมชั้นกำลังเก็บของและรอออกจากมหาวิทยาลัย เจียงเป่าหงก็ได้รับจดหมายตอบรับจากศาลประชาชนเขตชิลีเคอในเมืองเหลียนโจวตั้งแต่เนิ่นๆ แม้ว่าในเวลานั้นเจียงเป่าหงจะทำผลงานออกมาได้ดี แต่ก็ไม่ได้โดดเด่นเป็นพิเศษ และดูเหมือนว่าเธอจะตื่นตระหนกเมื่อเข้ามาทำงานครั้งแรก แม้ว่าจะสามารถทำงานในศาลได้ และก็ยังได้ดีกว่าเพื่อนร่วมชั้นหลายๆคน แต่พอเจียงเป่าหงได้เข้ามาในศาลก็ตระหนักได้ว่า จินตนาการของเธอนั้นสวยงามเกินไป สำหรับบุคคลภายนอกแล้วศาลเป็นงานที่มีมาตรฐานและมั่นคง ไม่เพียงแต่สวัสดิการจะดีกว่าองค์กรเอกชน แต่งานก็ค่อนข้างมั่นคงอีกด้วย แต่อย่างไรก็ตาม เจียงเป่าหงเองกลับไม่ได้คิดเช่นนั้น เพราะเธอทำงานมา5 ปีแล้ว เธอก็ยังเป็นเพียงพนักงานชั้นทั่วไปมาโดยตลอด ต้องเผชิญหน้ากับกองเอกสารทุกวัน เจียงเป่าหงจึงรู้สึกเบื่อหน่ายมาก และก็มองไม่เห็นความหวังเลย ในใจของเจียงเป่าหงนั้นกังวลมาก เพราะเธอรู้ดีว่าถ้าเธอต้องการเป็นผู้นำที่ยิ่งใหญ่ในศาล เธอจะต้องมีประสบการณ์การทำงานที่ยาวนาน ดังนั้นเจียงเป่าหงจึงเริ่มใช้ทางลัด ในตอนนั้นเจียงเป่าหงคิดว่าความสาวของเธอนั้นกินไม่ได้ จากนั้นก็มีคนที่สามารถช่วยเธอได้เข้ามาพอดี เจียงเป่าหงจึงเริ่มเข้าไปเอาอกเอาใจเขา เมื่อคณบดีเห็นเจียงเป่าหงเป็นครั้งแรก เขาก็ไม่เคยลืมเธอเลย และก็ยังดูแลเธอในที่ทำงาน เจียงเป่าหงก็เคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วเช่นกัน หลังจากที่ทั้งสองมีความรักกันมาระยะหนึ่งแล้ว คณบดีก็ขอหย่าจากภรรยาของเขา ซึ่งอีกฝ่ายนั้นไม่ยอมอย่างแน่นอน และหลังจากรู้ถึงเรื่องของเจียงเป่าหง อีกฝ่ายก็มาพบเธอโดยเฉพาะ เกลี้ยกล่อมให้เธอออกไปจากที่นี่โดยเร็ว เจียงเป่าหงก็สัญญาว่าตัวเองจะไม่แต่งงานกับอีกฝ่าย และหลังจากที่ภรรยาของคณบดีจากไปอย่างพึงพอใจ เจียงเป่าหงก็ไม่สามารถตัดการติดต่อกับคณบดีไปได้ เพื่อรักษางานของเธอไว้ เพื่อชดเชยให้กับเจียงเป่าหง คณบดียังใช้ความสัมพันธ์ส่วนตัวทำให้เธอได้เป็นพนักงานประจำ คณบดียังตัดสินใจที่จะหย่ากับภรรยาอย่างกล้าหาญเพื่อที่จะได้พัฒนาความสัมพันธ์กับเธอเป็นระยะยาว หลังจากที่อยู่ด้วยกันกับเจียงเป่าหงมาเป็นเวลาหลายปี เจียงเป่าหงจากที่เป็นเด็กฝึกงานในตอนแรก ก็ได้ก้าวขึ้นไปสู่ตำแหน่งที่สูงขึ้นเรื่อยๆ แต่เป็นเวลา 5 ปีที่อยู่ด้วยกันกับคณบดีผู้นี้ แม้ว่าเจียงเป่าหงจะมีตำแหน่งที่สูงขึ้นเรื่อยๆก็ตาม แต่กลับไม่ได้แต่งงานกับคณบดี หลังจากที่ทั้งสองคนคลุมเครือกันมาเป็นเวลาหลายปี เจียงเป่าหงก็ได้ถูกย้ายไปทำงานที่เขตจังหวัด เจียงเป่าหงจึงทำได้เพียงเมินเฉยอย่างเงียบๆเท่านั้น ซึ่งประเด็นสำคัญก็คือเมื่อเธอได้รับการเลื่อนตำแหน่ง เธอที่รู้สึกว่าตัวเองนั้นมีความสามารถในการทำงาน แต่สุดท้ายก็ยังคงเป็นได้เพียงพนักงานธรรมดา ในปี 2008 เจียงเป่าหงก็ไม่ใช่พนักงานตำแหน่งเล็กๆที่มองไม่เห็นอนาคตอีกต่อไป โดยเธอได้กลายเป็นรองผู้อำนวยการกลุ่มแทน แต่เจียงเป่าหงก็กลับไม่มีความสุข เจียงเป่าหงที่อายุ 34 ปีในขณะนั้น ถึงแม้เธอจะสวยมาตั้งแต่เด็กๆแล้ว แต่หลังจากไปถึงตำแหน่งรองผู้อำนวยการ อาชีพของเจียงเป่าหงก็เริ่มซบเซาลง และใช้เวลาไปก็ 4 ปีแล้ว เมื่อมองไปที่เพื่อนร่วมงานที่อายุเท่ากัน ทุกคนก็ล้วนมีตำแหน่งที่ดีแล้ว จึงเป็นเรื่องธรรมดาที่เจียงเป่าหงจะรู้สึกไม่พอใจ แต่เจียงเป่าหงก็รู้ว่า ตัวเองนั้นไม่มีคนคอยช่วยเหลือ การจะได้เลื่อนตำแหน่งต่อไป จึงเป็นความท้าทายครั้งใหญ่ ครั้งหนึ่ง เจียงเป่าหงอาบน้ำในตอนเช้า เธอก็มองตัวเองในกระจก แล้วรู้สึกว่าตัวเองยังสวยอยู่ ถึงแม้จะอายุ 38 ปีแล้ว แต่ก็ดูสวยกว่าคนรุ่นเดียวกันเยอะมาก เจียงเป่าหงก็คิดว่าตัวเองนั้นยังมีต้นทุนอยู่ จึงได้เริ่มใช้ความงามของตัวเองไต่เต้าตำแหน่ง เจียงเป่าหงที่ไม่สามารถรอคอยได้ ก็เริ่มใส่ใจกับการพัฒนาต่างๆ ใช้เวลาว่างทั้งหมดไปกับการประชุมแลกเปลี่ยนความคิดหรืองานเลี้ยงต่างๆ จากนั้นไม่นาน เจียงเป่าหงก็ได้พบว่าตัวเองมีผู้นำที่สามารถไปมาหาสู่กันได้อยู่ไม่น้อย เจียงเป่าหงที่ยังสาวและสวยทำให้หลายคนไม่สามารถต้านทานได้ ผู้นำหลายคนก็ชื่นชอบเธอเช่นกัน ถึงแม้จะไม่ได้ทำอะไรเลย แต่เวลาที่เจียงเป่าหงเริ่มขอให้พวกเขาจัดการเรื่องใดๆ พวกเขาก็เริ่มตอบรับ อย่างไรก็ตาม เจียงเป่าหงก็เข้าใจดีว่า ผู้นำตำแหน่งเล็กๆบางคนสามารถช่วยเหลือตัวเองได้ชั่วคราว และไม่สามารถช่วยตัวเองไปยังตำแหน่งในอุดมคติได้ ในการประชุมปฐมนิเทศในปี 2012 เจียงเป่าหงได้รู้จักกับผู้มีอำนาจในวงเล่า อย่างหัวหลงกุย ในวงเล่า เจียงเป่าหงได้รู้ว่า ผู้นำคนนี้ไม่เพียงแต่มีความสามารถมาก แต่ยังดื่มเก่งอีกด้วย มองแวบเดียวก็รู้แล้วว่าเขาเป็นคนที่มีความสามารถ ดังนั้นเจียงเป่าหงจึงคอยจับตามองหัวหลงกุย ตลอดเวลาในวงเล่า หลังดื่มเสร็จแล้ว เจียงเป่าหงก็ประสบความสำเร็จในการดึงดูดความสนใจของหัวหลงกุย แม้ว่าหลังจากที่ทั้งสองแยกกันแล้ว หัวหลงกุยก็ยังไม่ลืมเจียงเป่าหง ซึ่งจริงๆแล้วนี่คือผลลัพธ์ที่เจียงเป่าหงต้องการ ไม่นานหลังจากนั้น หัวหลงกุยก็ได้ติดต่อและมาพบกับเจียงเป่าหงอีกครั้ง เมื่อได้ยินคำเชิญจากอีกฝ่าย เจียงเป่าหงก็ตระหนักได้ว่า เป้าหมายของตัวเองในตอนนี้ใกล้จะสำเร็จลุล่วงแล้ว หลังจากไปมาหาสู่กันมาระยะหนึ่ง หัวหลงกุยก็ได้ให้โอกาสในการเลื่อนตำแหน่งกับเจียงเป่าหง เจียงเป่าหงได้กลายเป็นอธิบดีและเลขานุการประจำเมืองอู่เวยมณฑลกานซู เจียงเป่าหงพึงพอใจกับตำแหน่งนี้มาก แต่อย่างไรก็ตาม เหตุผลของหัวหลงกุยในการจัดตำแหน่งนี้ให้กับเจียงเป่าหง จริงๆแล้วก็มีเจตนาอื่นอยู่ หัวหลงกุ้ยไม่เพียงแต่เห็นความงามของเจียงเป่าหงเท่านั้น แต่ยังเห็นถึงความทะเยอทะยานของอีกฝ่ายอีกด้วย ในตอนนั้นเขาไม่เพียงแต่ถือว่าเธอเป็นคนรัก แต่ยังเป็นคนสนิทที่สามารถพูดคุยได้ทุกเรื่อง โดยเหตุนี้ทั้งสองจึงได้ในสิ่งที่พวกเขาต้องการ โดยใช้ข้อดีของกันและกันมาแลกกับสิ่งที่พวกเขาต้องการ ด้วยการมีแบ็คใหญ่คนใหม่ เจียงเป่าหงจึงเริ่มได้รับการเลื่อนตำแหน่ง เธอได้รับการเลื่อนขั้นทีละขั้นจากพนักงานธรรมดา และได้รับการเลื่อนขั้น4ครั้งถึง4ปีติดต่อกัน จนกลายมาเป็นผู้นำที่มีชื่อเสียงและสวย และหลังจากที่เจียงเป่าหงมีแบ็คใหญ่คนนี้ ก็ตระหนักได้ถึงข้อดีของตัวเองมากขึ้นเช่นกัน ดังนั้นหลังจากพบเจอกับปัญหา ความคิดแรกของเธอคือการใช้ทางลัด ดังนั้นการใช้ประโยชน์จากรูปร่างหน้าตาของเธอ เธอจึงได้พัฒนาความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดกับผู้คนที่มีตำแหน่งแตกต่างกันมากกว่า 40 คน ซึ่งในจำนวนนี้มีถึง 17 คนที่อยู่ในระดับผู้นำ เจียงเป่าหงที่ได้รับการเลื่อนตำแหน่งเร็วเกินไป ทำให้ตอนแรกมีคนที่ไม่พอใจอยู่บ้าง แต่หลังจากที่ได้รู้เกี่ยวกับประวัติย่อของเธอ หรือหลังจากที่ได้รู้เรื่องรักๆใกล้ๆของเธอแล้ว ทุกคนก็ทำได้เพียงเลือกที่จะหุบปาก หลังจากที่เธอได้เลื่อนตำแหน่งแล้ว เจียงเป่าหงก็พอใจกับอาชีพของเธอเป็นอย่างมาก ราวกับว่าสิ่งที่เธอใฝ่หาได้รับการเติมเต็มอย่างสมบูรณ์ แต่แล้วก็มีสิ่งล่อใจใหม่เข้ามา ซึ่งเมื่อเผชิญกับสิ่งล่อใจของตำแหน่ง เธอก็สามารถละทิ้งร่างกายของตัวเองได้ และเมื่อเผชิญกับสิ่งล่อใจของเงิน เธอก็ยังละทิ้งมโนธรรมของเธอไปได้เช่นกัน ครั้งหนึ่งในงานเลี้ยงอาหารค่ำหัวหน้าซุนได้บอกกับเจียงเป่าหงทางอ้อม ว่าตัวเองและเพื่อนนั้นกำลังทำงานในโครงการหนึ่ง ซึ่งต้องมีหนังสือยินยอมสำหรับการขุดเหมือง หากโครงการสามารถดำเนินไปอย่างราบรื่นได้ หัวหน้าซุนคนนี้ก็จะสามารถผลิตปุ๋ยหมักได้ถึง 300,000 ตันต่อปี ในตอนนั้นหัวหน้าซุนคนนี้นั้นใจกว้างมาก และแม้ว่าทั้งสองจะเพิ่งเจอกัน แต่หัวหน้าก็สัญญาว่าจะให้ค่าตอบแทนเธอเป็น1 ใน 5ของกำไรทั้งหมด และเพียงแค่เจียงเป่าหงพยักหน้าให้ เงินอีกหลายสิบล้านบาทก็จะมาถึงมือเธอในทันที ในเวลานั้นเจียงเป่าหงได้ขอให้แม่เธอออกหน้าให้ และมาถือหุ้นในบริษัทของหัวหน้าซุนแทนเธอ และก็ยังยินยอมให้หัวหน้าซุนขุดเหมือง แต่จริงๆแล้วตามบทบัญญัติของรัฐนั้น พื้นที่ที่หัวหน้าซุนจะขุดเป็นเขตอนุรักษ์ธรรมชาติภูเขาชีเหลียน ซึ่งไม่อนุญาตให้ขุด ยิ่งไปกว่านั้นในเมืองที่หัวหน้าซุนขุด ก็ได้มีการกำหนดโดยรัฐว่าไม่สามารถดำเนินการขุดได้ แต่เจียงเป่าหงก็เพิกเฉยต่อผลประโยชน์ของประเทศ เพื่อประโยชน์ของตนเอง หัวหน้าซุนกังวลกับเรื่องการขุดนี้มานานแล้ว และไม่ได้คาดหวังว่าเจียงเป่าหงจะพูดง่ายขนาดนี้ หลังจากที่เธอพยักหน้า หัวหน้าซุนก็ยื่นเอกสารให้ และอีกฝ่ายก็ช่วยเขาทำสิ่งต่างๆให้เสร็จอย่างรวดเร็ว หลังจากเห็นความสามารถของเจียงเป่าหงในการทำสิ่งต่างๆแล้ว หัวหน้าซุนก็ชื่นชมอีกฝ่ายมากยิ่งขึ้น และต้องการที่จะมีความสัมพันธ์ที่ดีกับเธอ ดังนั้นนอกเหนือจากหุ้นของบริษัทแล้ว หัวหน้าซุนก็ยังใช้เงินซื้อวิลล่าที่มีพื้นที่มากกว่า 400 ตารางเมตรในหลานโจวให้กับเธอ เมื่อรู้ว่าหัวหน้าซุนใช้เงินเป็นจำนวนมากซื้อให้เธอ เจียงเป่าหงก็รู้สึกขอบคุณเขามากเช่นกัน ด้วยเหตุนี้ทั้งสองจึงใช้เวลาด้วยกันถึงหลายปี ต่อมาหุ้นส่วนของหัวหน้าซุนได้หนีไป เจียงเป่าหงเดิมทีก็ต้องการจะแนะนำเจ้านายใหญ่ให้ช่วยเขา แต่บอสซุนปฏิเสธที่จะไม่ละทิ้งบริษัทของเขาอย่างแน่นอน ต่อมาเนื่องจากปัญหาทางการเงิน หัวหน้าคนนี้จึงได้ซื้อบริษัทของหัวหน้าซุนเอาไว้ รวมถึงหุ้นของแม่ของเจียงเป่าหงด้วย ในเวลานี้หุ้นของหัวหน้าคนนี้คิดเป็น 60% ของหุ้น แต่หัวหน้าซุนก็ปฏิเสธที่จะขายหุ้นที่เหลือของเขา ดังนั้นจึงมาถึงทางตัน หลังจากเหตุการณ์นี้ หัวหน้าซุนก็กลัวที่จะถูกอีกฝ่ายตอบโต้เช่นกัน นอกจากนี้การมีสัมพันธ์ที่ดีกับอีกฝ่าย ก็ยังเอื้อต่อการทำธุรกิจอีกครั้ง ดังนั้นหัวหน้าซุนจึงตอบตกลง และหลังจากขายหุ้นทั้งหมดของบริษัทเดิมให้กับเจ้านายใหญ่ที่เจียงเป่าหงแนะนำ เขาก็ได้เริ่มทำธุรกิจอีกครั้ง นอกจากหัวหน้าซุนแล้ว บางคนที่อยากใกล้ชิดกับแบ็คใหญ่ของเจียงเป่าหง ก็จะมาหาเธอด้วย ท้ายที่สุดแล้วบางครั้งการพูดคุยกันบนเตียงก็มีประโยชน์มากกว่าบนโต๊ะอาหาร จาง หัวหน้าบริษัทเคมีภัณฑ์แห่งหนึ่ง หลังจากรู้เรื่องความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดของเจียงเป่าหงกับหัวหลงกุยแล้ว เขาก็เลือกเจียงเป่าหงมาเป็นผู้ช่วยในการฝ่าฟันอุปสรรค ในตอนที่เขาเอาของขวัญมาให้หัวหลงกุย เขาก็ยังนำอั่งเปาซองใหญ่มาให้เจียงเป่าหง พร้อมกับทองคำอีก300กรัม หลังจากรับเงินมาแล้ว เจียงเป่าหงก็ช่วยพวกเขาหลายสิ่งหลายอย่างมาก ด้วยเหตุนี้ เจียงเป่าหงจึงได้รับเงินมาจำนวนมาก รวมทั้งผลประโยชน์อีกมากมาย เจียงเป่าหงสะสมความมั่งคั่งได้อย่างรวดเร็ว ผ่านความสัมพันธ์ของเธอกับนักธุรกิจชาวจีน ในปี 2016 เจียงเป่าหงก็มาถึงจุดสูงสุดในอาชีพการงานของเธอ โดยได้เป็นรองนายกเทศมนตรีเมืองอูเวย และตำแหน่งนี้ก็ทำให้เจียงเป่าหงพอใจเป็นอย่างมาก เจียงเป่าหงผู้ซึ่งได้รับการเลื่อนตำแหน่งอย่างรวดเร็ว เห็นได้ชัดว่ามักจะระวังตัวอยู่เสมอ เพราะเจียงเป่าหงเข้าใจดีว่าการเลื่อนตำแหน่งของตัวเองนั้นไม่ปกติ และนอกเหนือจากการเลื่อนตำแหน่งอย่างรวดเร็วแล้ว เงินที่อยู่ในมือของเจียงเป่าหงเองก็ยังสูงถึงหลายสิบล้านอีกด้วย แล้วทำไมถึงไม่เคยถูกค้นพบเรื่องเงิน ซึ่งต้องบอกก่อนว่า เจียงเป่าหงเป็นคนโลภที่ระวังตัวมาก เจียงเป่าหงผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมายนั้นรอบคอบมาก พันธมิตรทั้งหมดก็ล้วนได้รับการคัดเลือกมาแล้วจากหลายพันคน และการช่วยดำเนินการสิ่งต่างๆของเจียงเป่าหงก็เป็นไปตามหลักการเช่นกัน นั่นคือการร่วมมือกับคนที่คุ้นเคยและมีความสัมพันธ์กับคนในครอบครัวเท่านั้น ดังนั้นก่อนที่จะร่วมมือในแต่ละครั้ง เจียงเป่าหงก็จะสอบถามผู้เกี่ยวข้องเหล่านี้อย่างชัดเจน ตราบใดที่มีข่าวไม่ดีเพียงเล็กน้อย เจียงเป่าหงก็จะยุติความร่วมมือ นี่จึงเป็นสาเหตุที่เจียงเป่าหงไม่ได้ถูกค้นพบ ครั้งหนึ่ง เจียงเป่าหงได้รู้จากนกต่อว่าซุนหมอที่เธอเคยให้ความร่วมมือในอดีต บริษัทของเขานั้นได้พบกับปัญหา นอกจากนี้ยังพยายามยึดหลักฐานว่าเจียงเป่าหงรับสินบน รวมทั้งวิดีโอเทปและบันทึกในระหว่างการทำธุรกรรม เจียงเป่าหงที่รู้ถึงเสียงเตือนอันตรายนี้ ก็รีบจัดงานอย่างรวดเร็ว และเชิญกลุ่มคนมารวมตัวกัน หนึ่งในนั้นก็มีซุนหมอที่เคยให้เงินกับเจียงเป่าหงมา 18.2 ล้านบาท เจียงเป่าหงไม่แน่ใจ เธอจึงหักเงิน 8.2 ล้านบาทที่หาแหล่งที่มาไม่เจอ และคืนเงินส่วนที่เหลืออีก 10 ล้านบาทให้กับซุนหมอโดยตรงต่อหน้าทุกคน ในวันที่ 10 สิงหาคม ปี 2018 ฝ่ายกำกับดูแลได้รับงาน และดำเนินการตรวจสอบทางวินัยของเจียงเป่าหงรองนายกเทศมนตรีเมืองอูเวย เจียงเป่าหงที่คิดว่าเธอได้ทำสิ่งต่างๆให้สะอาดและไม่ทิ้งร่องรอยไว้แล้ว ก็ยังคงถูกจับกุม ในท้ายที่สุดเจียงเป่าหงก็ถูกตัดสินจำคุก12ปี เจียงเป่าหงนั้นร้องไห้อย่างขมขื่นในศาล แต่ก็ไม่มีน้ำตาใดที่สามารถมาเปลี่ยนเป็นความเห็นอกเห็นใจของทุกคนได้ จากสาวงามของมหาวิทยาลัยในปีนั้น มาสู่สาวงามที่ไม่ดีที่ถูกผู้คนรุมด่า รูปร่างหน้าตาทำให้เจียงเป่าหงได้เปรียบมากมาย แต่ก็ทำให้เธอกลายเป็นคนเลวไปทีละขั้นเช่นกัน เรื่องทั้งหมดก็ได้จบลงเพียงเท่านี้ คุณรู้สึกอย่างไรบ้างคะ สำหรับเรื่องนี้คุณมีความคิดเห็นอย่างไรบ้าง สามารถแสดงความคิดเห็นได้ที่ด้านล่างคลิปนี้